ถ้าใครนะครับที่เคยเห็นน้องฉัตรสมัยก่อนนะครับจะเห็นได้ว่าน้องฉัตรก็เป็นคนขาวก็จริงนะครับแต่ผิวอาจจะไม่ได้กระจ่างใสขนาดนี้นะครับที่สำคัญนะครับก็คือผิวจะไม่รู้สึกว่ามันนวลเนียนแล้วก็มีเลือดฝาดแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากที่น้องฉัตรบำรุงทั้งนั้นเลยนะครับน้องฉัตรหาผลิตภัณฑ์นะครับที่ใช้แล้วติดใจมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ The Elf Nano White Dose นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์หัวเชื้อโดสเร่งผิวขาวสูตรเข้มข้นเนื้อเซรั่มของเขานะครับจะเป็นเนื้อเซรั่มสีแดงครับน้องฉัตรจะใช้เซรั่มตัวนี้นะครับหยดผสมกับครีมทาผิวทั่วไปนะครับที่มีอยู่เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการบำรุงผิวจะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสนะครับและยังช่วยลดรอยจุดด่างดำต่างๆรอยแผลตามร่างกายนะครับให้จางลงหรือสามารถใช้ทาเน้นบริเวณข้อศอกนะครับหรือว่าข้อพับต่างๆนะครับที่เรารู้สึกว่าผิวมันดำแล้วก็ผิวหมองคล้ำนะครับส่วนกลิ่นนะครับหอมมากๆเลยที่สำคัญนะครับซึมง่ายและก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยครับบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เซรั่มตัวนี้เนี่ยเขาฮอตฮิตมากๆเลยนะครับแต่ต้องระวังของลอกเลียนแบบไม่อย่างนั้นนะฮะถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะได้ของที่ชัวร์นะครับให้ซื้อกับหน้าร้านที่มีบัตรตัวแทนใครที่อยากมีผิวดีแบบน้องฉัตรผิวขาวกระจ่างใสแบบนี้นะครับใช้เซรั่มตัวนี้เลยครับ The Elf Nano White Dose ครับ